บ่
อืม
มาสัมภาษณ์ดอก
อ่ะสวัสดีครับแม่สาวครับ
เว้าอืม
จ้า
อืม
โอ้ยพี่น้องแม่สาวฝันว่างูเกี่ยวกันนะครับ
เว้าโลด อืม
บอกตรงๆเลยพี่น้องสองเจ็ดเจ็ดสองเด้อนะครับสำหรับความฝันแม่สาว
ฝันว่างูเกี่ยวกันล่ะสิซื้อเจ็ด
อืม
ก็เลยมามันต้องมันสองโอ้เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งมันมีหลายอย่างทั้งอันก็เจ็ดเจ็ดเนาะ
อืม
ก็มีสามตัวแค่นั้นล่ะ
เออเฮาก็บอกไปจั่งซี้อืมก็บอกไปจั่งซี้ไปเลยจั่งซี้นะ
ฝันเห็นงูเกี่ยวกันบ่ครับ
อืมฝันว่ามันเกี่ยวกันนี่
ก็สองตัวเนาะก็สองเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด
อืม ฝัน ตอนนี้บางช่วง มันก็บ่ค่อยฝันฝันแล้วมันก็จำความฝันเจ้าของบ่ได้อันนี้มันได้จำได้อยู่แต่ว่าหั้ง
อืม
บ่เว้าบ่จานะ
ครับ
ก็เลยบอกว่าซื้อตุ้ยซื้อเลขเพิ่นบอกเด้ออยากได้เอาโลดเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งไปแล้วมันหลายอย่างหลายแนวงูนี่มันก็เป็นเจ็ดอยู่แล้วอิหยังก็ได้เนาะมันก็เป็นจั่งซั้นเราก็เป็นบอกไปว่าจั่งซั้น
อืม
ก็เลยไปเว้าอั่นแทนมื้อนะ
อืมแต่ว่ามาเว้าบ่เราเลยว่าบ่เว้าโลดเราว่าจั่งซี้
มันเลยออกอีหลี เลยว่าเอาเอาว่าซั่นหมอรวยว่าก็เลยพากันเว้า
เอาให้ดอก เลยไม่ตื้อเอาเป็นพวกให้นะครับ
<laughs> ก็เลยเว้าแทนเพิ่นก็เลยถ่าย
เออ
วันนี้ก็เลย
มันเลยมันเลยออกอีหลีโอ้ไปปั่นเพิ่นก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม หามีพี่น้อง
อืม
ถ้ามีอั่นผู้
อยู่ที่เพิ่น ผู้
อ
ถูก
ถึงน้ำ
ืม
หาเข้าเจ้าอยากโอนมาช่วยใส่จังซี่นะเพราะว่าแม่สาวก็ฝันหน่อยๆฝัน
<chuckles> อืมฝันเท่านี้แล้ว
ทีเดียวเนาะ ทีเดียวกับเขาเลยนะหาพี่น้องคนซื้อน้ำ
อืม บัดนี้เกิดฝันหลายอย่างฝันเห็นยายหมดล่ะแต่ว่าอั่นฝันว่าเห็นยายอีแม่ก็อายุเจ็ดสามโอ้แปดสามสามแปดแล้ว
งวดงวดใด งวดใดงวดสิฮอดนี่ งวดใหม่นี่ติ
อืมท่าน
หมดอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ
โอ้หมดเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
คันฝัน
เอาลองมาฟังนะครับฝันเห็นได้เห็นแม่นะ
ฝันเห็นว่าฝันเห็นอีแม่จนไหลเรือเรื่อง
อืม
อืมบัดนี้อายุเลามันก็แปดสามสามแปดเนาะอีแม่ก็ได้
เพิ่นมาเป็นตาย้านบ่
เพิ่นไห้มาเลยเอิ้นแม่ความมันบ่มันย้านมันเอิ้น
อืม
เออ
เพิ่นให้มา
เพิ่น เออ แม่แม่ความฝันเรามันก็ต้องเป็นเอิ้นนี่บ่เป็นชื่อเพิ่นแม่นบ่
ครับ
มันก็ไหลเรือเรื่องไผปลุกโอ๊ยฝันเห็นอีแม่มาว่าซั่นดอกเลยบ่อันนี้เพิ่นของเพิ่นไปซื้อโตพูนบาดนี้ไปซื้ออั่นสิบหกพู้นแหมโอ๊ย
อืม
ออกถังเอ้ย
อืมแสดงกัน
ซั่น
ฝันของงวดก่อนตัวเนี่ยแม่นบ่ที่ตามงวดนี้เนาะ
ฝันแล้วเพิ่นบ่เว้าเอาเลยบอกแต่ผู้นี้เว้าผู้นี้
ฝันเห็น
อืม
ฟัง
แม่ติ
อือยายบ่อันที่ว่า
โอ้
งูนี่ล่ะ
อันงูน่ะของก่อน
อืมเตรียมมาก่อน
อันแม่ของงวดนี้
งวดนี้
โอ้
เหม็นปลาแดกอยู่ไส
แม่ของงวดนี้เนาะแม่เนาะอันฝันเห็นแม่เนี่ย
ฝันเห็นแม่ก็นี่ล่ะ
เพิ่นอายุเท่าไหร่ครับ
แปดสามสามแปด
แปดสามเนาะ
อืม
อืมเพิ่นเกิดพศได้ครับจำได้บ่
เพิ่นมาฝันน่ะ มันจำบ่ได้ดอกมีแต่รู้จักแต่ว่าเพิ่นอายุเพิ่น
จำได้บ่ไม่ตื้อ
บ่ <laughs> อายุหลายปานนี้จักสิจำแบบใดดอก
งวดก่อนอายุเราเนาะตุ้ยอายุเราพ.ศ. อั่น ศูนย์เก้าแม่นบ่
แม่น
อืม
จะตะโดนแล้วล่ะนี่อันนี้มาซื้อมันซื้อศูนย์เก้าหาบ่ออกมาออกงวดรุ่นแหมนี่ล่ะเฮาเลยขี้เฮาเลยขี้คร้านเฮา
จำบ่ได้ดอกคันอายุ อายุหลายปาน
อืม
เลยขี้คร้าน
เพิ่น
อายุหลายปานนี้สิ
เพิ่นเพิ่นเสียหลายปีเด้เนาะ
โอ้ยโดนแล้วยาย
อายุหลายปานนี้สิจำแบบใด
อืม
จำพศเพิ่นบ่ได้ดอกแต่ว่าแต่ เพิ่นเป็นพ่อเป็นแม่เฮาเนาะเฮาบ่ไปจักพศเพิ่นแล้ว
อืม ไว้จับพศเนาะ
อืม
ก็ได้เลยได้แต่อายุ
อืมก็เลยบอกแต่ผู้นี้ว่า
เกิดมาใส่มาเฮียนเนาะบ่ในฝัน
มาอั่นจักมาอยู่ไสบ่เป็นอยู่เรือนดอก
อืมก็เป็นเฮียนเนาะ
อืม
ก็สิได้เป็นแต่อายุนี่ล่ะแม่ตุ้ยว่าซั่น
เอาเอาแต่อายุมันจั่งบ่หลายตัวเนาะ
แต่อายุ
เออ
ฝันยามใดมีแต่สุยแปดสุยเปียกจั่งหั้นเป็นจั่งซั้น
อืม
ว่าอั่นก็เลยบอกผู้นี้ล่ะซื้อโลดเด้อ เจ็ดสองนั่นเจ็ดหนึ่งนั่นเจ็ดเจ็ดนั่นซื้อเบิ่งโลดก็ว่าจั่งซี้เนาะ
ครับ อืม
คือสิอั่น ตัวบ่มาบอกสิบ่เว้าโลดว่าจั่งซี้เนาะอืม
นะ เออ
เว้าเอาก็บ่แม่นผู้สิไปเก่งเนาะรวยเราก็บ่ได้เข้าประจำปานนั้นเนาะ
เออนะครับอันนี้ อันนี้มันก็เป็น
อืม
มีไผรู้เนาะว่าเลขสิออกตัวใด
มันบ่รู้เออเราบ่
เอาไงมีแต่ว่าความฝันแบ่งปันกันซั่นเด้
อือ เราก็บ่แม่นผู้สิไปว่ารู้คัก
เออ
มันบ่มีผู้ใดรู้ดอกเนาะ
ปานนั้น อืม
อืม
คันรู้ปานก็ซื้อเอาผู้เดียวจนรวย
โอ๊ยคันลือก็รู้ก็บ่บอกเราก็ซื้อเอาโลดแหล้วเนาะ เฮ้ยได้หลายซ้ำพู้นแหล้วอืม
แม่นแม่นแม่นครับ พอไงเฮาก็มีแต่ว่าฝันจังเฮาก็เว้าสู่กันฟังซื่อ
อืมเที่ยแต่ว่าฝัน
ให้มักนำก็ซื้อเอา
บ่มีผู้ใดรู้ดอกอายุโอ้ยอั่นว่ามันสิออกตัวใด
อืม เห็นบ่คันยายเหียนบอกก็ยังบ่เอาแหม
ครับผม
จั่งจั่งอั่นจั่งซินบ่แม่นบ่จั่งบ่เลิศซื้อนำยายนางนำอีอุ้ม ก็เห็นเขาซื้อคักๆก็ยังบ่เอานี่
อืม
ยังเรียนถึงบ่
บ่
ว่า
บ่ถูก
ผู้ใดถือแล้วแม่
บ่มีผู้ถูกดอกรวยบ่มี
กลุ่มเฮา กลุ่มเฮาบ่มีเนาะ
อืมบ่มี
อืม
นี่ล่ะผู้นี้นั่งขี่รถไกลเพิ่นยายทันว่าบอกแค่สาวซื้อ
อืม
ก็บ่ซื้อเอาบ่ซื้อบ่ได้เว้ากันจัก
เนาะว่าความฝันงวดนี้แม่สาวฝันเห็นแม่ให้มาหาเนาะ ก็สิ
อายุแม่แปดสิบสาม
ก็สิได้แต่อายุแม่เนาะแปดสิบสามปีนะครับเด้อนะครับ อืม เพราะว่าถามพ่อสอเกิดเพิ่นก็จำบ่ได้
บ่จักเพิ่นเนาะเพิ่น
บ่จักเลย
อืมเพิ่นก็แต่เพิ่นก็เป็นแม่เนาะเกิดก่อนอืม
อืม ตายก็ตายแต่โดนแล้ว มานับปีนี้บ่ได้เพราะว่ามันตายแต่โดนแล้วเนาะ
มันบ่จักไอ้อันพศ
ก็เลยสิได้แต่อายุเพิ่นนี่แหละแปดสิบสามสามสิบแปดนี่แหละนะครับ
เพิ่น รู้จักแต่อายุแม่ แปดสามสามแปดนี่ล่ะ
อืม ครับเป็นแนวทางของแม่สาวในงวดนี้เด้อนะครับ ฝันต้องงวดเนาะ แปดสามสามแปดนะครับก็ลองเบิ่งอายุแม่เพิ่น
ผู้ใดก็มาถามอยู่เดะ
อืม
เอ้าถูกเลขอยู่ติ อันเลขถูกเลขบ่ ตัวนี้บ่แล้วบ่ได้ซื้ออันดอกบอกแต่ยายตุ้ยเท่านี้ล่ะยายตุ้ยนั่งอยู่เรือนนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นนั้นขี่รถผ่านพอดีนะเลยเอิ้นใส่เพิ่น
อืมก็เลยเอิ้นอืมก็
อืมเลยได้การเลยเด้อ
ว่ายายสาวได้ตัวใด
เลย
เอานะครับพี่น้อง เอฟ ซี
อืม
บ่ได้ช่วงมานำแม่สาวนะครับ อยากให้กำลังใจ อยากซอยเหลือเพิ่นนะครับก็ติดต่อหมารวยมาเด้อกับแม่ตุ้ยนะครับเบอร์โทรก็ศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดแปดนะครับ สามารถติดต่อหมารวยมาได้นะครับก็ แม่สาวเราก็เห็นงานบ่ได้เนาะ เกิดมาก็ร่างกายบ่ปกติมันตาน้อยมาเลย
อืม
นะครับก็ นี่ล่ะก็เลยอยาก หาพี่น้องเพิ่นถึงน้ำนะครับ อยากซอยเหลือก็ติดต่อมาเด้อนะครับแต่ว่าเป็นสะพานบุญให้แม่สาวนี่ล่ะ กับแม่ตุ้ยล่ะเดี๋ยวเพิ่นฝันดีๆนะก็ตามให้คือเก่าเนาะ
จ้า
อืมแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเพิ่นฝันต้องงวดแล้วคือ ฝันเห็นแม่ให้มาหานะครับ
อืมก็อัน
แปดสามสามแปดนี่แหละอายุแม่เพิ่นแม่สาวอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
พร้อมกันล่ะนี่
เกิดพร้อมกัน
ความกันเป็น
อืมศูนย์เก้า
อายุ ห้าสิบเก้าบ่
แต่ว่า
อายุสองพันห้าร้อยเก้าศูนย์เก้าเนี่ย
แต่ว่าไปเฮ็ดสูงอายุบ่ทันได้มันบ่ทันได้ไปฮอดพู้นเรามันมันนั่น
อืม ศูนย์เก้าศูนย์หกเนาะ
เขาเขา
มันต้องเตรียมดี
เออ
เขารายเดือนไหม
เออเขาไล่เดือนมันเลยบ่ทันได้ถึงเออมันเลยทันถึงเรา
โอ้อะไรเป็นเดือนวะ ว่าไงก็
บ่ทันได้เฮ็ดติ
บ่ได้เฮ็ดมันบ่ทันได้ฮอดถึง
อือ
ว่าไงเพิ่นก็หาเก้าย่างหกสิบเนาะ
เออ
ห้าสิบ
แม่ส
บ่ทันได้นั่นเออพู้น
เก้า
อืม
มันเป็นสิบกันยาเนาะเราแหมเราสิบกันยา
แต่ว่าเรา เราไปเฮ็ดได้แล้วเดะเราเฮ็ดแล้ว
อืมทำเลี้ยงไว้ได้อยู่
พู้น เขายายดาวเลยว่ามันบ่ถูกเออ
ได้แล้ว ทำเรื่องไว้ซื่อๆ
เออ
ได้แล้ว
ก็เลยบ่ทันเฮ็ดเดี๋ยวเขาประกาศ
อืม
เอาบ่ทันทำเรื่องติ
บัดนี้จั่งไปบ่บ่ทันทำเรื่องหยัง
ได้แล้วไหมเขา
ยาย
อืม
เฮ็ดให้
ดาวว่ามันไปเจ้าก็บ่ได้ง่ายดอกมันทันได้ถึงฮอดเดือนเจ้าว่าซั้น
เท่ต้นฮอดขวบมันเนาะนะครับ
ไปเฮ็ดได้อยู่เขาเฮ็ด
โอ้ไม่
ไปสิมาทำเรื่องไว้
ไม่ตุ้ยเฮ็ดได้แล้ว
ได้แล้ว
เอาก็ไปรอบเด้อเมียสาวฮะมันลาซา
เขาเขารายเดือน
อือเขาไล่เดือนเราไล่เดือนมันบ่ทันถึง
อะไรเป็นเดือนนะ
ผู้ใดเกิดเดือนใด
เขา
อืมจะได้ถึงเขาเนาะ
เออ มันเดือนกันยาสิบกันยาพู้นนี่
เอาแล้วเนี่ยตัวนี้เขาว่าเป็นหมาก
เขาเขาเขาเกิดทันเขาเกิดมกราเขาเลยได้
อืม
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 อืมคือพญาทันน่ะได้ค้างคาอยู่เลาไปเฮ็ดก็บ่ทันได้ดอกมัน
เกิดมกรา
เด้อ
ทันถึงนั่นเลาเลาหัวก็
เอาพญาท่าน
อืม
มาได้
ทันใดติเอาเพิ่นคือหกสิบเอ็ดแล้วบ่ทันได้
เลาหัวก็ได้เอ้าก็หัวก็ได้เพิ่นบ่ทันถึงคือหมู่ยายดาวไปจั่งซี้นะคนเราบางเที่ยมันก็
เออบ่เต็ม
อั่นเป็นนำเดือนนำหยังเนาะบ่ถูกกันไปจั่ง
มึงจะถอได้หลายเที่ย
ครับ
ซี้เด้
แล้วเด้เนาะ
อืม
ได้แล้วเพิ่นพร้อมหมู่ยายดาวยายนางมากเพิ่นเลยได้
เอานะครับ เอฟ ซี ผู้ใดโชคมานำแม่สาวเด้อนะครับฝันใหม่เพิ่นก็ฝันให้แล้วล่ะผู้ใดโชคมานำผู้ใดอยากให้กำลังใจเพิ่นก็ติดต่อหมอรวยมาเนาะนะครับก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่น
อันบอกช่วงดู๋ดู๋หั้นก็บ่ค่อยนั่นก็เลยเป็นบ่ฝันบ่หยังก็เลยบ่ว่า
อืม บ่ค่อยอยากบอกเนาะ
ซุมนั้นมาทายเที่ยบ่
จั่งใด
อืม
บ่เลามาหาสามเที่ยแต่บ่ได้เว้ากันว่า
เออ อืม
บ่ได้ฝันหยังมากับไอ้แป้งอยู่
ครับผม อืม
มาอยู่
ครับผมก็เอาก็สรุปความฝันเนาะแม่เนาะ
นั่นล่ะอื้อก็เลยบ่ท่าบอกก็เลยบอกโตล่ะตุ้ยเออผู้ใดอยากได้ก็ซื้อโลดเด้อว่าจั่งซี้เนาะ
อืมบ่ค่อยได้บอกช่วงนี้ ช่วยชิ้นหนึ่งแม่ตุ้ยเฮา สรุปนะครับ ว่าความฝันวันนี้แม่สาวนะครับฝันเห็นแม่
ตู้ ตู้
มาหาเนาะเทิงไห้เทิงห้องมาหาเนาะเพิ่นบ่ได้บอกหยังที่แม่ว่าบอกเลขหรือ
บ่มีแต่ซื้อเอาอายุเพิ่นโลด
อืมบ่ได้บอกบ่ได้ว่าให้ตัวนั้นตัวนี้มีแต่เสืออยู่เพิ่นนะครับแปดสิบสามปีเด้อนะครับสำหรับความฝันแม่สาวฝันล่าสุดนี่ล่ะแปดสามสามแปดนี่ล่ะนะครับให้โชคให้หมานกันสำหรับความฝันแม่สาวผู้ใดโชคหมานนะเพิ่นอยากให้กำลังใจเพิ่นก็ติดต่อหมารวยมาเด้อนะครับเดี๋ยวหมารวยขึ้นเบอร์โทรให้นะครับเอาขอบคุณแม่สาวหลายที่แบ่งปันในทางดีพี่น้อง เอฟ ซี โชคหมานนำกันนะครับในงวดนี้สำหรับฝันต้องงวดของเพิ่นในงวดนี้นะครับแปดสามสามแปดนะแม่ตุ้ยเนาะ
จ้ะส่วนมากฝันเห็นยายมันจะเป็นอายุแม่นบ่
เออแม่นนี่ดิเพิ่น
เพราะว่าผู้ใดฝันสิเป็นคือกัน
ได้ยินข่าวอยู่ดิ
ที่เออก็สิออกนั่นล่ะบอก
ได้ยินข่าวว่าผู้ใดฝันยายดาวยายดาวฝันก็เป็นคือกันแม่นบ่
เห็นยายเนี่ย
แม่น
อืมไอ้ฝันเห็นยายมันออกอายุรถ
มันมักจะเป็นอายุ
อันออกอายุลบเพิ่นซุเที่ย
อ้
สังเกต
บ่
าว
เบิ่งว่าซุมลูกเพิ่นฝันผู้ใดฝัน
มีหยัง เออ
อืม
ก็สิอาจจะเป็นอายุ
มีแต่ออกอายุเลา
เอาอย่าลืมเด้อแปดสามสามแปดเพราะว่าเพิ่นฝันจังซี่ก็น่าสนใจอยู่เพราะมันเคยได้เนาะแม่แม่ตุ้ยเนาะ
อือ
ผู้ใดฝันเห็นยายมันมักเป็น
อัน
อืม
อายุ
อืม
อือกับอัน นี่ล่ะว่างูนี่ล่ะก็เลยว่างูมันมันสองตัวมันก็ต้องเป็นเจ็ดสองเนาะเจ้าของก็บ่ซื้อ
อืม เนาะโอ้ยฝันแม่น
ฝันเห็นงูมันมีโชคเด้
ผู้ใดก็ ผู้ใดก็ถามมันถูกบ่ถูกบ่บ่แล้วบ่ได้ซื้อก็ว่าจั่งซี้
เออ เพราะว่าข่อยสังเกตมาหลายคนแล้วงู
ฝันเห็นงูมันมีโชค
เขาเจ้าฝันว่างูเกี่ยวกันมีโชคโลดสังเกตหลายคนแล้ว
ยายเขียวก็ได้ถูกญ้อนอยู่เดะ
เออให้ฝันจังซี่
อืม
อ่ะ
บัดนี้อั่นก็เลยว่าโอ๊ยกูบ่เคยมีโชคอันนี้หลายกูบ่บอกผู้ใดดอก
เออโอ้ย
ก็เลยบ่อยากบอกคน
ก็เลยเว้าแต่ผู้นี้ฟังเออก็เลยเว้าแต่ผู้นี้
เว้าเว้าสู่ฟังโลด
พอดีกับเราขี่รถผ่านได้เอิ้นถามก็เลย
อืม เออ ถ้าใจหมดแล้วก็ว่าเว้าฟังโลดมันพี่ไปฮู้ดอกว่าเลยมันสิออกตัวใด
เอออันมีผู้ใดรู้มันก็รวย
ให้เขาเจ้าเขาเจ้ามักนำเขาเจ้าก็ต้องซื้อเขาเจ้าบ่มักเขาเจ้าก็บ่ว่าเฮาดอก
อืม
อันรู้มันก็รวยแหล้วเนาะ
เขาเจ้าก็ฟังไว้ซื่อหามักนำเขาเจ้าก็ซื้อ
ว่าเป็นแนวทางเนาะผู้ใดก็ฝัน
เออ เจ้าบ่มักนำก็บ่ซื้อนะครับทางเฮาเนี่ยก็มีแต่หน้าที่หาให้จังแม่เนี่ยเราฟันดีแล้วก็ต้องบ่ฟังซื่อมันก็เว้าให้กันไว้ได้แนวสิมันมีผู้ฮู้เนาะ
อืมมันมาจากเนาะ
มีผู้ใดรู้เนาะ
ครับผมอ่าเอาขอบคุณแม่สาวหลายเด้อนะครับที่แบ่งปัน
แต่พระเพิ่นคักๆเพิ่นแต่พระเพิ่นคักๆเพิ่นก็ยังบอกว่าถูกเด้ออันเนาะสิเว้านะ
แม่นอยู่ ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ
<laughs>